ค่ะ ตอนนี้เพิ่งอยู่ที่เซนทรัลพระรามสามนะคะ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นอกสถานพยาบาลค่ะ สำหรับศูนย์ฉีดแห่งนี้นะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ และเซนทรัลพระรามสามค่ะ สำหรับขั้นตอนการรับบริการจะมียังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับจุดแรกนะคะที่จะอยู่ตรงบริเวณ ลานจอดรถนะคะชั้นสามนะคะ เมื่อท่านมาถึงแล้วเนี่ยท่านก็สามารถวัดอุณหภูมินะคะร่างกายก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะแจกเอกสารเพื่อที่จะกรอกข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ เมื่อได้เอกสารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรอกข้อมูลกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะเราก็จะกรอกข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับชื่อนามสกุลของเรานะคะ อายุค่ะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ที่อยู่นะคะที่เป็นตามบัตรประชาชน หรือว่าเป็นที่อยู่ปัจจุบันของเราก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีการทำแบบประเมินนะคะ เกี่ยวกับแบบคัดกรองและใบยินยอมนะคะ ในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับจุดที่สองนะคะก็จะเป็นจุดตรวจสอบสิทธิ์นะคะแล้วก็ประวัติการรับวัคซีนของเราค่ะ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีประวัติการรับวัคซีนนะคะ หรือแอปพลิเคชันหมอพร้อมก็สามารถนำมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ เราได้สติกเกอร์มาแล้วนะคะ สติกเกอร์นี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าเราได้ฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้เพิ่งก็ได้เป็นวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สามนะคะ เป็นจุดลงทะเบียนค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะ เราก็ยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ จุดลงทะเบียนนี้ก็คือจะคัดกรองซักประวัตินะคะ แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับข้อมูลนะคะ ในการยินยอม แล้วก็ย้ำในเรื่องของประวัติการรับวัคซีนของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ รวมถึงสอบถามข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับประวัติสุขภาพนะคะว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่นะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะเข้าไปรับบริการการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันค่ะ หลังจากที่เราคัดกรองซักประวัตินะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ได้ลงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาที่จุดต่อไปก็คือจุดการฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็จะช่วยดูนะคะว่าเราฉีดวัคซีนชนิดไหนนะคะ เป็นแอสตราหรือไฟเซอร์นะคะก็หลังจากที่เข้ารับบริการฉีดวัคซีนตามจุดที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเอาเอกสารนะคะนำไปยื่นที่จุดสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือจุดสังเกตอาการนะคะ
ระหว่างที่รอสังเกตอาการนะคะ ก็เห็นว่ามีคุณลุงคุณป้ามารับบริการฉีดวัคซีนที่หน่วยนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงคุณป้ากันนะคะ
วันนี้ฉีดเข็มสามแล้วฉีดอะไรคะวันนี้
วัน วันนี้อะไร ไฟเซอร์ หรืออะไรใช่ไหมคะ
ฉีดไฟเซอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้เข็มที่สามนะคะ
ค่ะทำไมถึงมาฉีดเข็มสามคะคิดว่ามันจะ
ก็ลูกก็บอกว่าแม่มันปลอดภัยกว่า เออฉีดไปเถอะ ใจจริงก็นึกว่าสองเข็มก็คงพอแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกบอกว่าแม่ฉีดไปเถอะเขาฉีดก็ฉีดไป เวลานี้มันยิ่งเป็นง่ายๆ ก็เลยอ่ะเอามาก็มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะชักชวนเพื่อนๆทุกคนนะนะคะ ที่อายุคราวคราวเดียวกันเนี่ย ก็ให้มาฉีดเถอะ เป็นการป้องกันดีที่สุดนะคะ เพราะว่าท่านเพราะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรง่ายๆ เพราะถ้าฉีดแล้วมันก็จะปลอดภัยสบายใจกับตัวเองนะคะ เชิญชวนทุกๆคนน่ะให้มาฉีดได้เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณอากงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบสามกากย่ำแปดสี่
อ๋อวันนี้มาฉีดวัคซีนเป็นเข็ม
เข็มแรก
ที่เข็มแรกนะคะแล้วตอนมาฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ที่ฉีดไป
ก็มันไม่เป็นมันธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดา
ไม่เจ็บเลยพยาบาลมือเบามากใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บมัน ครับผม
อา หลังจากที่เราฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เราก็เอาเอกสารมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็นั่งพักสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ก็จะนำข้อมูลการฉีดวัคซีนของเรานะคะ เข้าสู่ระบบหมอพร้อมนะคะ แล้วก็หลังจากที่นั่งพักสังเกตอาการครบ สามสิบ นาทีแล้ว ข้อมูลก็จะเข้าสู่ระบบโดยเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ไม่สะดวกในส่วนของการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ หมอพร้อมนะคะ ก็สามารถขอหนังสือรับรองจากเจ้าหน้าที่ได้ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมสร้างภูมิต้านทานในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับตัวเราเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับตัวของคุณเองและบุคคลใกล้ชิดด้วยค่ะ